สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกัน อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะพี่กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง นะคะพี่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง นะคะ สแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ วันนี้มาชม อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ อ่า อันนี้จะเป็น อันนี้น้องว่าเป็นห้วยเขนนะพี่นะ นี่นะคะ ทรงน้อง อ่า น้องว่าเป็นทรงห้วยเขนนะพี่ แต่หน้าสึกนะน้องก็เลย มันมองไม่ค่อยจะชัดนะพี่นะ นี่นะคะพี่ น้องได้องค์แปลกๆมาหนึ่งองค์นะพี่นะ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ นี่นะคะ นี่องค์นี้รายการที่หนึ่งร้อยนะพี่นะ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อย น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ๆ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์มือรองนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ นี่ข้างหลังจะเป็นก้างปลาแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ ดูดูชัดๆนะคะพี่ นี่นะคะ ถ้ารูปไม่ชัดยังไงทักสแกน อ่า คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกับน้องนะคะ เดี๋ยวน้องส่งรูปให้นะคะพี่ บางทีน้องก็ถ่ายรูป เบลอเลยเหมือนกันพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะ นี่น้องได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะพี่นะ คราบกุเต็มเลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะพี่นะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ นี่นะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ ห้านะคะ อันนี้จะเป็น จอบใหญ่นะพี่นะ นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ น้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่โอนยอดให้น้อง อ่าทุกเช้ากลางวันเย็นนะคะ อย่าข้ามเลย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะพี่ ขอให้พี่ๆทุกท่าน เฮงๆรวยๆนะคะ กิจการเจริญรุ่งเรืองนะพี่นะ อ่า น้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลย อ่ารายการต่อไปรายการที่หกนะคะพี่ อันนี้จะเป็น อ่า หลวงพ่อปานขี่พญาครุฑไหมพี่ นี่นะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยน้องพูดผิดพูดถูกขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้จุกเต็มนะพี่นะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะนี่นะคะสภาพสมบูรณ์นะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ อ่าอันนี้จะเป็น เหรียญชินราชนะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่เก่าๆแบบนี้เลย สองพันสี่ร้อยป่ะสองพันเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบห้าหรือเจ็ดสิบสี่นะน้องก็มองไม่ค่อยจะชัดนะพี่นะนี่นะคะพี่ เหรียญนี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ <coughs> อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยเนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะนี่นะคะพี่สวยเลยนะคะเนี่ย หน้าตาชัดด้วยนะพี่นะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานนะคะพี่ นี่นะคะ แล้วก็เก่าแบบนี้เลย ดูให้ช่วยดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นนางพญานะคะพี่ นี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลย องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็น เนี่ย สิบเอ็ดจะเป็นจอบลายจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่เก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้นะเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระรอดนะคะพี่ นี่ อันนี้จะเป็นพระทางเหนือนะคะนี่นะคะพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะน้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะ พี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้องด้วยนะพี่นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะพี่ นี่นะคะ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อฟุ้งนะพี่นะ เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ อันนี้หลวงพ่อฟุ้งนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ หน้าปีศูนย์ห้านะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ชัดไหมคะพี่ ถ้าไม่ชัดยังไง สแกน คิว อาร์ code มาเพิ่มเพื่อนกับน้องนะคะ เดี๋ยวน้องถ่ายรูปให้นะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะพี่ นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะ น้องเพิ่งได้มานะคะพี่ นี่นะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์โบราณนะพี่นะ อันนี้องค์จะใหญ่หน่อยนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ แล้วค่อยรับกันไปนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็น อ่า หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะพี่นะ นี่เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ แล้วค่อยรับกันไปนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ แล้วค่อยรับกันไปนะคะ นี่นะคะพี่ เก่าๆเลยค่ะพี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ อันนี้จะเป็น อ่าพระเปิมนะคะพี่ นี่อันนี้จะเป็นพระทางเหนือนะคะ นี่นะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นท่ามะไฟพิมพ์กลางนะคะพี่ นี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะน้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็น อ่าเนื้อชินนะพี่นะ จะเป็นฐาน สามชั้นนะพี่น้องเรียกแบบนี้นะแต่น้องไม่รู้เขาเรียกยังไงนะนี่นะคะอันนี้จะเป็นเนื้อชิน นี่นะคะพี่สวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะน้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นรูปนะพี่นะ รูปอะไรนะอาจารย์เที่ยงเงี้ย ใช่ไหมพี่เนี่ยน้องได้มาแบบนี้เลย นี่นะคะ มีรอยยันรอยยันด้วยนะพี่ รอยอักขระ เนี่ยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ นี่นะคะ ได้เลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยนะน้องได้มาแบบนี้เลย อันนี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะนี่จะเป็นรูปนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นปิดตานะคะพี่ นี่นะคะเป็นพระปิดตาหลังครึ่งซีกแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ องค์นี้เราเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ <coughs> ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระรอดนะคะพี่อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ไหมจะองค์ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะพี่ นี่นะคะน้องได้มาแบบนี้เลย นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เนี่ย สวยๆกันเลยองค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็น พิมพ์ขี้ตานะพี่นะ นี่นะคะเนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย นี่สวยงามเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยน้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็น พิมพ์นิยมนะพี่ นี่น้องได้มาเหลืองแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ น้องชอบว่าเป็นคลาสสิกดี ไม่รู้ใครชอบแปลกๆเหมือนน้องไหมพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ใครชอบคลาสสิกแบบน้องมั่งคะพี่ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะพี่นะ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เหมือนซื้อกรอบเลยอ่ะ ได้พระฟรีนะคะพี่ หรือจะซื้อพระแถมกรอบเลยนะพี่นะ ข้อกรอบก็ร้อยห้าสิบแล้วนะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์เลยเนี่ย พิมพ์นิยมนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นพิมพ์มือรองนะพี่ นี่ดูสวยๆชัดๆกันเลย เนื้อเขียวๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นสังกระจายวัดขวางนะพี่นะ นี่เนื้อเขียวๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ อันนี้ไม่มีโค้ดนะ เดี๋ยวถ้าน้องได้แบบโค้ดมาเดี๋ยวน้องจะบอกนะพี่นะ นี่นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทานะพี่นะ น่าจะสึกหน่อยนะพี่นะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทา นี่เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะพี่นะ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่นะคะพี่ น้องได้มาเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็น อ่า เนื้อชินนะคะพี่ อันนี้สองฐานสองชั้นนะคะ นี่นะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ นี่นะคะพี่ นี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ สวยสภาพสมบูรณ์นะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นจอบเล็กนะคะพี่ นี่ จอบเล็กเนื้อเขียวองค์เหลืองแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่เป็นพิมพ์มือรองเนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยใครชอบเนื้อแบบนี้มั่งนะคะพี่ นี่นะคะน้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะพี่น้องขอบอกพี่ๆทุกท่านไว้ก่อนนะคะน้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่น้องไม่มีเก็บปลายทางจริงๆนะคะน้องต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะพี่ น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะองค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะน้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมตาพระอินทร์นะพี่นะ นี่เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จหลวง หลวงปู่ภูนะคะพี่วัดท่าล่อนะคะ วันนี้น้องได้มาหนึ่งอันนะพี่นะ นี่นะคะพี่หนึ่งองค์ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะอันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่สามชาย นี่นะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้กันเลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ นี่เป็นสมเด็จนะคะ นี่เก่าๆอย่างนี้เลยพี่สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ไม่มีแตกหักบิ่นตรงไหนนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็น ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ นี่นะคะเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ นี่นะคะองค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ อันนี้ จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะห้าชาย นี่น้องได้มาเนื้อแบบนี้เลย นี่นะคะ น้องก็ไม่เคยเห็นน้องก็ลองเอามาดูนะพี่นะแปลกๆน้องก็ชอบอะไรของแปลกๆด้วยนะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยน้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ มีใครจะชอบเหมือนน้องบ้างไหมเอ่ย ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆอย่างนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ นี่นะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะน้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ อันนี้ นี่น้องได้มาหนึ่งองค์นะพี่นะ เนี่ยขนาดน้องเพิ่ง น้องยังลืมชื่อแล้ว นี่นะคะพี่ เดี๋ยวน้องบอกนะคะ นี่นะคะจำได้อย่างเดียวว่าหลังใบโพนะพี่นะ เดี๋ยวน้องบอกนะคะ พี่ว่ากิ่งหลวงพ่ออะไรนะคะ นี่นะคะ วันนี้น้องได้มาอีกหนึ่งนะคะ ไม่มีแล้วนะพี่ เพราะแกมีอยู่แค่นี้นะคะ นี่นะคะ กิ่งแปลกๆ ตรงนี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่น้องได้มาเหลืองแบบนี้เลย เหลืองเป็นทองอลามเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ สวยๆชัดๆแบบนี้เลย นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่แตกลายงานแบบนี้เลยนะพี่นะ น้องได้มาสวยๆแบบนี้เลย องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ นี่นะคะ ชัดไหมคะ ถ้าไม่ชัดยังไง ทักมาขอรูปเพิ่มเติมจากน้องได้นะพี่นะ องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า พระร่วงรางปืนนะพี่นะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อชินนะคะ นี่จะเป็นฐาน ฐาน ฐานเตี้ยไหมพี่ นี่นะคะพี่ น้องได้มาฐานเตี้ย แล้วก็ฐานสองชั้น ฐานสามชั้นนะพี่นะ เนี่ย เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จนะพี่พิมพ์ใหญ่ นี่นะคะ แตกรายงานแบบนี้เลย น้องได้สวยๆมาหลายองค์นะพี่ แต่ไม่รู้จะถูกใจพี่ๆกันไหมนะคะพี่ นี่นะคะ เนี่ยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ นี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะเนื้อขอบเก่าแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลยนะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจ ดูช้าๆแคปรูปบอกเบอร์น้องให้ตรงนะคะพี่ บางทีแม่ค้าก็เบลอนะคะพี่ ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ วันนี้น้องขอฝาก อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง ด้วยนะคะพี่ สแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ วันนี้ขอฝาก อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไว้ณที่นี้นะคะพี่ สวัสดีค่ะ